สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้มาพบกับผม Eddy Ford นะครับกับผม Eddy No.1 นะครับผม กับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์นะครับผมกับโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม โชว์รูมของเรานะครับผมมีรถแต่งมากมายนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาได้ชมกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ ผมจะพามาชมแบบแต่งแบบ clean ๆนะครับผมแบบใช้งบไม่เยอะนะครับผมแต่ได้หล่อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างครับผมทุกคนฮะไปชมพร้อมกันครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้มาพบกับผม Eddy Ford นะครับผม วันนี้ครับผมจะพามาชมกับรถแบบแต่งแบบสไตล์ clean ๆนะครับผมกับใช้งบไม่เยอะนะครับผม กับคันนี้เลยนะครับ นี่ฮะ กับคันนี้นะครับผม ใช้เงินออกรถนะครับผมเพียง 39,900 บาทแค่นั้นเองนะครับผมก็ได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่ฮะ เป็นไงบ้างครับ เหมาะสำหรับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมกับต้องการรถใช้งานสักหนึ่งคันสมรรถนะดีๆนะครับผมกับเจ้ารถยนต์ Ford คันนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ กับงานกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น FORD สีดำนะครับผม แต่งแค่นี้ก็หล่อเหลาเอาการแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะมีพร้อมกับ ไฟ Daytime Running นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมในราคา 879,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผม ที่ยังไม่จบอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าด้านข้างของเขา คันนี้เนี่ยไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะมาในงานของงานล้อ A Vampire ขอบ 18 นะครับพร้อมกับยางซูแม็กสวยๆรอๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โหดูหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ สไตล์แบบนี้นะครับผมกับยาง All Terrain AT 18 โหดๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาถึงด้านข้างของเขานะครับผมคันนี้เนาะ ติดฟิล์มเซรามิกมานะครับผม 60% รอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นั่นเองนะครับผม นี่ครับ นะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับภายในคันนี้นะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับผมนี่เลยฮะเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็จะเจอในส่วนของ พวกเซ็นเซอร์สวิตช์ต่างๆนะครับผมที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมหรือว่าการล็อกรถนะครับผมมาดูภายในกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็ จะมีจอ LCD แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกับหน้าจอนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางจะมีจอกลางให้เรียบร้อยประมาณ10 นิ้วนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของภายในของเขาเนี่ยจะเป็น two-tone แบบนี้นะฮะ เพิ่มความสวยงามหรูหราให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็เบาะของเขานะครับผมปกติของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะสี ออกเทาๆนะครับผมออกสีเทาๆดำๆเนาะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้เนี่ยลูกค้าขอเปลี่ยนมานะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังครับผมสี ดำตัดกับสีส้มนะครับผมเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนครับโอ้ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ หล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เนาะ เกียร์ออโต้ของเขาเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 170 แรงม้าทำงานกับเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการชมภายในรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาชมภายนอกกันต่อนะฮะกับคันนี้นะครับผมก็คิ้วล้อด้านหลังเป็นแบบขนาด 6 นิ้วเป็นแบบมีหมุดนะฮะเราไม่ได้เจาะรถใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ฮะ เราเป็นเจาะแบบหลอกนะเจาะติดกับแค่คิ้วเฉยๆมาดูล้อบ้างว่าล้นไหมนะครับผมนี่ครับ ล้อคันนี้ไม่ล้นนะครับผมเพราะใส่คิ้วล้อมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เนาะ ไฟท้ายของเขาเนี่ย จะเป็นไฟท้ายเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับผมเพิ่มความแสงสว่างนะเวลาขับตามท้ายเนี่ยเห็นชัดแน่นอนนะครับผมเพราะไฟท้ายของเราค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือเพิ่มมาแค่คำว่า XLS แค่นั้นเองนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลยครับผม พร้อมหล่อเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรุ่น XLS แบบนี้นะ เป็นไงกันบ้างครับผมกับรุ่น XLS หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับผม Eddy Ford นะฮะอยากได้โปรโมชั่นดีๆโดนๆทักผมมาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผม อยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนหรือชอบรุ่นไหนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ